โอเคมาละพี่เอ็มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างพี่ชายตอนนี้บาดเจ็บอะไรตรงไหนบ้าง
เจ็บขามาก
มึงไปหาตีนเขาหน่อยวะ
บอกให้เดินให้สุดเดินให้ไวเดินให้สุดเลยจับใน
เราอะเราเราแฟนคลับบอกว่ามึงลองมันมึงไม่เชื่อกูสูสีมึงแพ้มันเลยไอ้เหี้ยว่าสูสีเขายกให้มันเลย หมดยกก็ไปต่อ
เดินไม่ได้เลยเนี่ย
เจ็บขา
ก็มึงไม่สุด
ไม่เป็นไรแล้วแกไม่อะไรอ่ะมันอยู่ที่แกชกเองอ่ะ ไม่เป็นไรแพ้คือแพ้ เกมกีฬา
ต่อนะดูเอ็มเลย
สิบห้าหนึ่ง
สวัสดีครับพี่ชาย
ครับ
เป็นยังไงบ้างจริงๆมองทีต่อทีไม่แพ้นะ
ผิดหวังผิดหวังมากครับ ใช่ครับก็ดูก็ดูจากการที่เราเป็นมวยนะ
อ่าฮะ
ความตั้งใจเดินไปทำนะพี่กับโอ้โหดูเตะทีต่อทีเขาจะนอนอยู่แล้วครับ
ครับผม อ่า
แล้วดูอาการมวยนี่เขาตั้งใจแบบที่จะเดินออกอาวุธ
อืม
ใช่โอ้
แล้วดูคะแนนที่ออกมาด้วย
โอ้โหผิดหวังมากครับ
คือมีมีมีสามสิบยี่แปดคนหนึ่งให้เห็นแล้วอ่ะ
ใช่ใช่สามสิบคือคือเขากรรมการเขามองออกใช่ครับมองทีเขาเตะเราไม่สะเทือนเลยเราออกไปเขามีอาการมีการตลอดเขาจะนอนอยู่แล้วพี่
เขามองทีต่อที อ่า ครับผม ครับผม
แล้วไม่รู้ยกสามแพ้ได้ไง โอ้โหจะแพ้แพ้ลูกเอาขาคายเฉยเลยเขาเรียกว่ามัน
อืม เสียดาย อ่าคือถ้ามองเป็นอาวุธนับนับแบบดอกทีต่อทียกขาคานี่
ครับการมวยอะครับครับผมใช่ มอง
อ๋อ
ผิดหวังมากวันนี้ผิดหวังกับการ
จริงๆแล้วแล้วเรื่องการวางเกมวางแผนแล้วครับจริงๆเราตั้งใจให้ออกมาในรูปแบบไหน
ก็เดินนะครับให้แกเดินบทอย่างนี้เหรอครับเพราะเราได้ใหญ่ก็ให้แกเดินบทนี้นะครับก็รู้
อืม วันนี้ดูเหมือนจะออกเข่าน้อยไปหน่อยนะ
น้อยไปเพราะน้อยไปหน่อยครับน้อยไปหน่อยจับแกไม่ได้แกไวใช่ไวออกเข่าน้อยไปหน่อย
ครับผม อืม ครับผม
ไม่ได้แข้งใช่ครับ
นี่ถือว่าก็โอเคแล้วแหละมันก็ทำการตัดสินออกมาแล้ว
ใช่ครับครับผิดหวังหน่อยครับ
โอเค อ่า
ผิดหวังจากความที่ตั้งใจที่จะ เดินตลอด
โอเคครับครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับผม
ก็เป็นความคิดเห็นของเทรนเนอร์ประจำตัวเลยนะครับพี่ยอดพนมรุ้งนะครับ
เฮ้ยแต่แข้งผมผมเตะได้
มันอย่าไปคิดอย่างนั้นมวย มึงอะแพ้กูบอกให้เนี่ยตีนเดียวเขาไม่ได้ชนะหรอก มวยมึงอะไม่ขาดไม่มีชนะอยู่แล้วกูพูดไงผมไม่ฟัง เหี้ยมึงยังไม่รอตีนไอ้เหี้ยขวัญ
ถือว่าเสียดายแล้วก็คำตัดสิน
ครับผมครับผมมัน เอาแบบ มัน
ได้แต่ก็ต้องลบกัน
โอ้พูดยากเลย นะเอางี้พูดถึงคู่ชกเลยครับคู่ชกคู่ชกเป็นไงบ้างวันนี้
ผม เสียใจเลยครับแต่ผมผมพูดนะ เราก็มาทำงานกันแต่เราก็ ไออยากชนะเลย
ยกแรกมวยให้จริงๆนะแพ้เรา
ครับผม โอ้ทำไมอย่างนั้นนะครับผม
โอ้แต่ว่าถือว่านี่ที่ผมตปกติคุยกับน้าสวัยน้าสวัยพูดง่ายเลยวันนี้แต่ว่าโอ้โห พูดไม่ค่อยออก
ก็ งงครับงงงง
อือ เอาฝากแฟนคลับดีกว่าถ้างั้นพูดคุยกับแฟนคลับ เอฟ ซี ของเราหน่อย
คือ โอ้ ผมไม่รู้จะพูดไงตรงผมผมต้องขอไอ้ขอโทษทางทางแฟนคลับทุกคนครับผมทำเต็มที่แล้วครับแต่ว่าเอ็มเนี่ยเขา
อืม
อืมครับ
เขาอยู่ที่การตัดสินของกรรมการนะเนาะแต่ว่าอย่างกรรมการได้ยินไหมสามสิบยี่สิบแปด
ครับผม
เขามองเราทีต่อทีไม่แพ้นะคนนั้น
ครับผมเขาทั้งโดนเตือนทั้งอะไร
อืม อ่ะประมาณนี้พี่สวัยประมาณนี้ครับ เป็นกำลังใจให้ครับกำลังใจให้ครับขอบคุณครับ โอเคมาละพี่เอ็มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างพี่ชายตอนนี้บาดเจ็บอะไรตรงไหนบ้าง
โหเจ็บขามาก
เจ็บขามาก
เจ็บเยอะครับวันนี้
พูดถึงคู่ต่อสู้หน่อยวันนี้เป็นไงบ้างนะไหว
สุดยอดมากครับพี่ไหวแข็งแรงมากอายุเยอะแล้วยังแข็งแรงมาก
อืม โอ้โหถือว่าโดนไล่บี้เหมือนกัน
ใช่
แต่ว่าเราก็ใช้ความไว
ใช้ฝีมือครับ
อ่าแล้วก็ฝีมือถอยออกมาเตะจะเข้าวงในถือว่าเขาแทบจะไม่ได้ตีเข่าเลย
ใช่ครับ
ก็ตั้งฉากไว้ตลอด นะครับพูดถึงเกมวันนี้หน่อยจริงๆเราหนักใจอะไรบ้างไหมในแต่ละยก
เรื่องน้ำหนักครับ เรื่องน้ำหนักเพราะว่ายี่สิบกิโลครับโอ้โห
ยกหนึ่งปะทะกันแล้วเป็นยังไงเนี่ยเข้ามุมไปแล้วในสมองคิดอะไรอยู่ตอนนั้น
ก็ คิดว่างานหนักเลยครับ
โอ้ถือว่าโดนปะทะโดนเตะทีสองทีโอ้ยกสองเอาแล้วกู ต้องต้องเล่นฝีมือหนักๆแล้วเรียกคือเลือกจะไม่ปะทะเลยเหมือนเพราะว่าตอนแรกผมเห็นเหมือนพี่จะบวกอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าพอลองลองบวกแล้วมันก็คือแบบโอ้ไม่เอาดีกว่า
ใช่ก็บวกขู่เขาเหมือนกันนะครับ
อ่า
ที่บวกนี่ไม่ใช่แล้วบวกขู่เฉยๆ
อ่า
เพื่อให้เขาแบบ
เขาก็เกรงไม่กล้าเข้าโอเคเอาพี่ชายวันนี้ฝาก
กลัวเราบ้างหยุดเราบ้าง
เอฟ ซี แฟนคลับหน่อย
ฝาก เอฟ ซี
ดีใจด้วย
เอ็มพาราไดซ์ด้วยครับ
อ่า
ก็เกมกีฬาครับ
อ่า
ครับ
พี่น้องกันดีใจด้วย
ใช่ครับ
อ่าฮะ
โอ้โหพี่ไหวสุดยอดมากวันนี้พี่
มันต่อยไม่ตามที่บางสอน
อายุห้าสิบแล้วเนี่ย
<laughs>
แล้วมันต่อยตามที่บางสอนบางว่าเอ็มโดนน็อก
ได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอด ใช่
แรงยังเหลืออยู่เลย
ผมไม่ไหวแล้ว
มันไม่เหนื่อยมันแต่มันเดินช้าเองมันไม่ต่อยตามที่บางสอน
เนี่ย ดูขามเนี่ย ยี่สิบโลอ่ะพี่
มันใหญ่มันเยอะนะยี่สิบโล
ใหญ่เยอะใหญ่เยอะ อยู่ได้เพราะหัวใจอย่างเดียวเลย ขอบคุณมากครับพี่
อยู่ได้อยู่ได้เพราะกระดูกมวย
ครับใช่ใช่
ความเป็นมวย
ยอมรับ
โอเคอ่ะฝาก เอฟ ซี แฟนคลับพี่ชายแล้วก็ติดตามไฟหน้า
ไฟหน้าครับเข้าชิงอ่ะพี่ฉุยใต้ครับก็
โอ้ยคุณงี้เลยอ่ะมวยยังไม่จบนะ
ขอรักษาตัวนะครับ ยังไงแพ้ชนะเกมกีฬาครับสู้แน่นอน
อ่าโอเคครับ
นักสู้อยู่แล้ว
โอเคครับขอบคุณครับ